สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek ครั้งนี้เราอยู่กับ OnePlus สาม นะฮะ แล้วก็ Moto Z นั่นเองนะฮะ วันนี้เราจะมาทดสอบกันว่า สอง ตัวนี้เนี่ยตัวไหนน่าซื้อกว่ากันนะฮะ แต่เราคงไม่ได้แบบมาเอาความเร็วอะไรอิงเป็นเกณฑ์หลักๆ อย่างนั้นไม่ใช่นะฮะ แต่เราจะพูดถึงเรื่องของภาพรวมว่า สอง ตัวนี้มีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันอย่างไรบ้างนั่นเองนะฮะ โอเคนะฮะสองตัวนี้นี่มาพร้อมกับ Android หกจุดศูนย์ ทั้งคู่เลยนะฮะ มือเราไปโดนอะไรสักอย่างหนึ่งโอเคตึ๊บๆนะฮะ เป็น Android หกจุดศูนย์ นะ ส่วน OnePlus สาม เนี่ยจะมาพร้อมกับ RAM หก เลยนะฮะ อันนี้เอาไปก่อน โอเค นี่ RAM หก นะฮะ ส่วนตัวนี้จะอยู่ที่ RAM สี่ นะ Snapdragon ตัวนี้ก็จะเป็นแค่ แปดสองศูนย์ ที่เป็น Speed Clock หนึ่งจุดแปด ด้วยนะฮะ ตัวนี้จะเร็วกว่านะฮะสำหรับ OnePlus สาม เนี่ยจะเร็วกว่าเอ่อเห็นผลไม่ไม่มากนักนะฮะ แต่ว่าก็คือเร็วกว่าในตามหลักทฤษฎีด้วยนะฮะ โอเค เรามาดูดีกว่าว่าเจ้า ซี พี ยู นะฮะที่เร็วกว่าเนี่ยมันจะเปิดเว็บได้เร็วกว่าขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวเราลองเช็คกันดีกว่า โอเคนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า google dot com นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองเอ่อเข้านะฮะเว็บไซต์พร้อมๆกันแล้วกันว่าอันไหนจะทำได้เร็วกว่ากันนะฮะสองตัวนี้ใช้เบราว์เซอร์ตัวเดียวกันนะฮะก็คือ Google Chrome นั่นเองนะฮะ โอเคหนึ่งสองสามปึ๊บ โอ้เป็นไง กลายว่า Moto เร็วกว่าเล็กน้อยด้วยฮะเขาเรียกอะไรนะ หลักฮาร์ดแวร์สเปคกระดาษเนี่ยบางทีมันก็นิดนึงนะฮะ บางทีมันอยู่ที่ ROM ที่ทำมาด้วยนะฮะ อ่ะคราวนี้ OnePlus สามมาเร็วกว่านิดนึง เนี่ยมันแต่ว่าทั้งสองตัวนี้คือ อยู่ในระดับ เร็วมากแล้วนะฮะบางทีมันอยู่ที่จังหวะนิ้วของนดุดด้วยนะฮะว่าอันไหนกดก่อนแต่เห็นว่า OnePlus สามมาก่อนแน่นอนแล้วอ่ะสองสามครั้งเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่า ตัว ซี พี ยู เนี่ยนะฮะของตัว OnePlus สามเนี่ยมันเร็วกว่าจิ๊ดหนึ่งจริงๆนะฮะโอเคนะฮะเรื่องของการเข้าแอปเข้า Facebook อะไรคงไม่ต้องเปิดอะไรมากมายนะฮะอ่ะเรามาลองดูหน่อยละกันสำหรับการเข้านะฮะลองดู YouTube ปุ๊บ นะฮะก็ถือว่าทำได้เร็วฮะทำได้เร็วเหมือนกันการเข้ากล้องฮะหนึ่งสองสาม เนี่ย OnePlus สามมันจะเร็วกว่าจิ๊ดหนึ่งนะฮะนิดเดียวเท่านั้นเองสำหรับอ่ะเรามาดูเรื่องอื่นกันดีกว่าถ้าเรื่องความเร็วเนี่ยเรารู้แล้ว OnePlus สามจะเร็วกว่าอยู่แล้วนะโอเคสเปคกระดาษก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นอย่างนั้นนะฮะตัวขอบจอของ OnePlus สามเนี่ยมันจะบางกว่านะฮะแล้วก็ดูดูแล้วเนี่ยเวลาจับหรือว่าเวลาถือเนี่ยค่อนข้างจะ เอ่อถือแล้วเหมาะมือมากกว่านะฮะเพราะว่าตัว Moto Z เนี่ยมันแอบว่าแอบบางไปนิดนึงนะฮะแต่ว่าก็ไม่มีผลเท่าไหร่หรอกแต่ว่าก็นิดนึงแล้วก็ตัวของ ขอบจอนะฮะก็ก็บางเหมือนกันนะแต่เรารู้สึกว่า OnePlus สามจะบางกว่าจี๊ดหนึ่งนะฮะซึ่งเอาจริงแทบมองไม่ออก อีกหนึ่งอย่างที่หลายๆคนไม่ชอบเลยก็คือเรื่องของ on screen buttons นะฮะหรือว่าปุ่มที่อยู่บนจอนะฮะสามปุ่มนี้นะฮะมันกินพื้นที่หน้าจอไปในขณะที่ OnePlus สามนั้นไม่ใช่นะ OnePlus สามนั้นปุ่มจะไปอยู่ข้างๆแทนทำให้สามารถใช้พื้นที่หน้าจอได้เต็มที่มากขึ้นหลายๆคนก็เลยชอบตรงนี้มากกว่าด้วยนะฮะด้านหลังฮะหน้าตาเป็นแบบนี้จริงๆแล้วด้านหลังนี้เรายังชอบ Moto Z นะโดยส่วนตัวเรานะฮะ โอเคนะฮะในเรื่องของกล้องถ่ายภาพเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าในขณะที่เป็นกลางวันเนี่ยอาจจะธรรมดาเลยคือสูสีกันนะฮะแต่เราว่า Moto Z ถ่ายรูปได้ดีกว่า และแน่นอนว่างานวิดีโอฮะตัว Moto Z เนี่ยทำได้ดีกว่ามากๆเลยทีเดียวนะเพราะว่าอะไรนะฮะเรามาดูเรื่องงานวิดีโอกันนะฮะว่า OnePlus สามเราจะเปลี่ยนเปลี่ยนจากมุมนี้นะฮะตัดทางซ้ายปุ๊บเป็นวิดีโอนะฮะ ส่วน Moto นี่ Moto นี่เปลี่ยนทางนี้ฮะงงเหลือเกินเยอะเกินนะฮะเอาเลื่อนนะฮะอันนี้เป็นตั้งค่านะฮะ ของ Moto อยู่นี่นะฮะ Moto เนี่ยเราจะเห็นว่าอัดนะฮะความละเอียดได้แบบ หกสิบ เอฟ พี เอส นะฮะแต่ว่า OnePlus สาม เนี่ยจะทำแบบ หกสิบ เอฟ พี เอส ไม่ได้นะฮะแม้ว่าจะอัดได้แบบ สี่ เค เท่ากันก็ตามนะฮะแต่ถ้าเรื่องงานวิดีโอแล้วแล้วก็เรื่องของคุณภาพที่ออกมาเนี่ยรับรองเลยว่า Moto Z ทำได้ดีกว่าเยอะมากๆนะฮะในขณะที่ถ่ายรูปในที่มืดเนี่ยเราก็ยังว่า Moto Z ก็ยังทำได้ดีกว่า OnePlus สาม เช่นกันดังนั้นเรื่องกล้องเนี่ยเราว่า Moto Z ค่อนข้างจะกินกินอยู่ระดับหนึ่งเลยทั้งเรื่องงานวิดีโอเรื่องอะไรแต่ก็อย่างว่าด้วยเรื่องของราคาด้วยนะฮะคราวนี้เรื่องอุปกรณ์เสริมมั้งฮะก็คือตัว Moto จะมีตัว Mod นะให้ต่อเพิ่มเข้าไปนั่นเองนะฮะแปลงร่างนู่นเป็นร่างนี่นะฮะส่วน OnePlus สามจะไม่มีอะไรต่อได้นะฮะตัว OnePlus สาม นั้นนะฮะจะมีรูหูฟัง สามจุดห้า นะนะฮะที่ Moto Z นั้นไม่มีรูหูฟัง สามจุดห้า นะฮะลำโพงของ OnePlus สาม นั้นอยู่ด้านล่างฮะแต่ Moto Z อยู่ด้านบนตรงนี้ฮะคุณภาพเสียงนั้น ทั้งสองตัวเนี่ยตัว OnePlus สาม จะลำโพงดีกว่านะฮะนิดหน่อยไม่เยอะมากเท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่พูดไปว่า Moto Z เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากคือเป็นลำโพง earpiece ที่ค่อนข้างดีมากนะฮะกล้องหน้านะฮะกล้องหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรเดียวกัน ถ้าเรื่องกล้องหน้าสองตัวนี้นะฮะเราว่า Moto เนี่ยยังทำได้ค่อนข้าง work นะฮะ work กว่าโดยเฉพาะเรื่องของ contrast แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ค่อยชอบเรื่องของ contrast จัดๆเพราะว่าบางคนเล่นกล้องหน้าแล้วเหมือนกับว่า contrast มันจัดก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะฮะเอ่อแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใส่พวกแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับพวกเอ่อ Beauty Plus หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเข้าไปเนี่ยทั้งสองตัวที่ถือว่าเป็นมือถือที่กล้องหน้าดีแต่ถ้าให้เลือกว่ากล้องหน้าไหนดีกว่ากันเนี่ยเรายังชอบกล้องหน้าของ OnePlus สาม มากกว่าเพราะว่า contrast มันต่ำกว่านิดนึงนะฮะเวลาถ่ายรูปคนเนี่ย contrast จะจัดเนี่ยมันจะดูแก่มันจะดูแบบมืดมืดเข้มๆนะบางคนต้องการความใสๆแต่ว่าก็ปรับแต่งกันไปนะฮะแต่ว่าถ้าถามเราชอบอะไรมากกว่าเราก็ชอบตัวนั้นนะฮะโอเคนะฮะเรื่อง จี พี เอส ต่างๆเนี่ยสองตัวนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะฮะดีทั้งคู่เลยแบตเตอรี่นะฮะตัว OnePlus สาม จะทนกว่า Moto Z นะฮะอยู่ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสรุปแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ Moto Z นั้นจะมีความโดดเด่นนะฮะในเรื่องของงานวิดีโอนะฮะงานวิดีโอที่โดดเด่นแล้วก็ เรื่องของการต่อ mod นั่นเองนะฮะ รวมถึงงานประกอบที่ดูหรูหราพรีเมียมไฮโซมีตังค์นะฮะนั่นก็คือ Moto Moto จะออกมาเป็นแนวแนวนั้นส่วน OnePlus สาม จะเน้นออกแนวคุ้มค่าในราคาที่ถูกกว่าเนี่ยคุณได้แรมหกได้รอมหกสิบสี่ได้สเปค ซี พี ยู ที่ดีกว่านะฮะและความเร็วที่พุ่งกระฉูดมากกว่ากล้องก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ว่างานวิดีโอก็คงจะสู้ไม่ได้นะฮะก็สำหรับใครที่ต้องการความครบเครื่องนะฮะถ้าเป็นเราให้เราเลือกนะฮะ อืมเลือกยากจังเลยอ่ะ ก็ยังยังชอบ Moto Z ในเรื่องงานวิดีโออยู่มันต้องอยู่ที่ว่าคุณใช้งานวิดีโอหรือเปล่าถ้าเกิดว่าคุณใช้งานวิดีโอรับรองว่าคุณจะต้องเลือก Moto Z อย่างแน่นอนนั่นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ใช้งานวิดีโอเลยนะฮะเลยนะใช้คำว่าเลยไม่ใช้เลยนะฮะรับรองว่า OnePlus สาม ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนนะฮะก็ลองไปเลือกดูตามใจที่คุณชอบนะฮะและอย่างหนึ่งไอ้นี่มีหูฟัง สามจุดห้า ด้วยไอ้นี่ไม่มีนะฮะเออต้องต่อแยกออกไปนะฮะก็อาจจะทำให้สะดวกสบายมากกว่าอย่างที่พูดเลยถ้าไม่เน้นงานวิดีโอจริงๆ Moto Z เนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่หลายๆคนนั้นยังชอบ OnePlus สาม มากกว่าเพราะว่าผลโหวตนะฮะในเพจออกมาเรียบร้อยแล้วฮะและทุกคนนะฮะเชียร์ OnePlus สาม นะฮะมีคนถามว่าพี่ครับแล้วผมควรจะเพิ่มเงินนิดนึงเพื่อไปเล่นงานวิดีโอไหม งานวิดีโอสองตัวนี้ต่างกันมากนะฮะฟ้ากับเหวเลยคือ Moto Z ดีกว่าแบบเยอะมหาศาลมากๆนะฮะแต่ก็แค่เรื่องนั้นแหละที่ที่เห็นว่าโดดเด่นนะอันนี้มีแฟลชกล้องหน้านิดนึงนะฮะอ่ะก็ตามนี้ก็ลองไปศึกษากันดูว่าชอบแนวไหนดูรีวิวแยกได้นะฮะมีทำไว้ทั้งสองอันสำหรับวันนี้ล่ำลาเพียงนี้นะฮะถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้นะฮะกดสมัครรับข้อมูลข้างล่างให้กับรายการของเราด้วยนั่นเองนะจ๊ะหรือสนใจจะซื้อมือถือนะฮะติดต่อได้เบอร์ข้างซ้ายมือนี้เลยนะฮะอยู่นี่นี่เบอร์นี้เลยโอเคฮะสำหรับวันนี้นดุดนะฮะแล้วก็รายการ stepgeek ต้องล่ำลาเพียงเท่านี้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีฮะ คืองานอัดวิดีโอนะของ oneplus 3 นะแบบ Full เอช ดี นะฮะ ก็มี โอ เอส กันสั่นก็จริงนะแต่ว่าเวลาเลื่อนไปหรืออะไรเงี้ยฮะเดี๋ยวเราจะลองเดินดูตรึบตรึบตรึบนี่คือเดินเดินปกติอะเหมือนมนุษย์เราเดินนี่แหละนะฮะอ่ะประมาณนี้ นะนี่คืองานอัดวิดีโอของ oneplus 3 นะฮะเดี๋ยวเราไปดูของ Moto Z กันบ้างนะฮะว่าเป็นอย่างไรบ้างวิดีโอนะของ Moto Z นะฮะแบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี แบบ Full เอช ดี นะฮะแต่ว่าตัวนี้เป็น หกสิบ เอฟ พี เอส แล้วก็ที่แน่นอนเลยนะฮะก็คือมีเรื่องของ โอ เอส กันสั่นด้วยอ่ะเดินเหมือนเดิมมุมเดิมเลย นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะได้รู้กันว่าอะไรที่มันแบบถ่ายวิดีโอได้ดีกว่าแล้วต่างกันขนาดไหนนะฮะรวมถึงเรื่องของสีและรายละเอียดภาพต่างๆด้วยนะฮะโอเคตามนี้นะจ๊ะ